หลังจับกุมผู้นำกองทัพประชาชนได้สำเร็จ สุนินในฐานะหัวหน้าทีมปฏิบัติการ ก็วิทยุไปรายงานให้เบื้องบนรับทราบ และจากนั้นเขาก็เริ่มการสอบสวน แต่เปรุมานก็เปลี่ยนการสอบสวนนั้น เป็นการต่อสู้ทางความคิด ซึ่งเขาก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา โดยชี้ให้เห็นว่าระบบที่สุนินรับใช้อยู่นั้น ถูกออกแบบมาเพื่อแบ่งแยกชนชั้น และเพื่อกดขี่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ โดยมีผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจเป็นที่ตั้ง ซึ่งในระบบที่เน่าเฟะนี้ เจ้าหน้าที่ก็เป็นแค่เบี้ยตัวเล็กๆ ที่ถูกหลอกให้เชื่อว่ากำลังรับใช้กฎหมาย จนไม่รู้ตัวว่ากำลังรับใช้ระบบ ด้วยการก่ออาชญากรรมตามคำสั่งของเบื้องบน ซึ่งในตอนนี้พวกผู้มีอำนาจก็กำลังถกเถียงกัน โดยทางรัฐมนตรี กลัวว่าการตายของชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ที่เกิดจากภารกิจบุกจับกุมจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาล ซึ่งการถกเถียงก็จบลงโดยมีเป้าหมายร่วมกัน คือเพื่อรักษาความเชื่อมั่นให้กลุ่มทุนเหมืองแร่ โดยพวกเขาตกลงวางแผนว่าจะเบี่ยงเบนประเด็นความสูญเสียที่เกิดขึ้น ด้วยข่าวใหญ่อย่างการจับกุมเปรุมาน แต่คนที่ควรได้ความดีความชอบในการจับกุมนี้ กลับถูกผู้บังคับบัญชาราคาเวนใช้อำนาจลบชื่อเขาออกจากทีมปฏิบัติการ แถมยังสั่งพักงานเขาอย่างไม่เป็นธรรม แต่ทางด้านกุมาเรสันก็ไม่ได้สนใจเรื่องความดีความชอบ เพราะสิ่งเดียวที่เขาสนใจในตอนนี้ คือการพาคนรักกลับบ้านอย่างปลอดภัย ตัดฉากกลับมาที่เปรุมาน เขาเนียนพูดคุยกับจันทันไปเรื่อย เพื่อแอบส่งรหัสลับบอกพิกัดคุมขัง ไปถึงสายลับของกองทัพประชาชน เพื่อส่งต่อไปยังศาลสูงและสื่อ ซึ่งเมื่อข้อมูลนี้รั่วไหล เบื้องบนก็มีคำสั่งย้ายตัวเปรุมาน เพื่อหลบหนีการตรวจสอบของศาล โดยจากนั้นสุนินก็มีคำสั่งให้พาตัวเปรุมานไปซ่อนที่ชายแดน ทำให้กุมาเรสันที่เพิ่งถูกพักงาน ถูกสุนินเรียกตัวกลับมาขับรถอย่างเร่งด่วน เพราะเขาเป็นคนเดียวที่ชำนาญเส้นทางนั้น ซึ่งเมื่อราคาเวนรู้เรื่องนี้ เขาก็เสนอตัวเดินทางไปด้วย เพื่อให้ตัวเองมีผลงานในการจับกุมนี้บ้าง ขณะเดียวกัน เจ้าของสำนักสื่อที่กำลังจะเสนอข่าว ก็ถูกเรียกตัวมาเจรจาปิดปาก โดยคนของรัฐบาลพยายามพูดโน้มน้าว ว่าถ้านำเสนอข่าวการจับกุมเปรุมาน สำนักข่าวก็จะได้ผลประโยชน์ จากแค่เรตติ้งในช่วงเวลาสั้นๆ และการต่อสู้ก็จะจบลงทันที แต่หากยื้อมันไปเรื่อยๆ สื่อก็จะได้รับผลประโยชน์จากรัฐ และยังคงหากินกับข่าวได้ต่อ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเจ้าของสำนักข่าวจะสนใจเงินทองมากกว่าจรรยาบรรณ นั่นเลยทำให้ข่าวการจับกุมเปรุมานถูกปิด และทำให้ความรุนแรงในค่ายไม่ถูกเปิดโปง ตัดฉากมาที่การเดินทาง เปรุมานได้เล่าถึงเรื่องราวในอดีต ที่เปลี่ยนตัวเขาจากครูผู้ใสซื่อมาเป็นนักปฏิวัติเพื่อประชาชน ในตอนนั้นมีเจ้าของที่ดินอ้างระบบวรรณะเพื่อลักพาตัวว่าที่เจ้าสาวมาร่วมหลับนอน เป็นเหตุทำให้คารุปันหนึ่งในลูกศิษย์ของเปรุมานตัดสินใจบุกไปสังหารเจ้าของที่ดินเพื่อช่วยคนรัก แต่การตอบโต้ในครั้งนี้ก็นำมาซึ่งการแก้แค้นสุดป่าเถื่อน โดยลูกชายเจ้าของที่ดินได้จับชาวบ้านมาทำร้ายอย่างทารุณ เพื่อที่จะตามล่าตัวครูปันมาฆ่า ครูหนุ่มผู้ใสซื่ออย่างเปรุมานจึงตัดสินใจเข้าให้ความช่วยเหลือด้วยการเกลี้ยกล่อมให้ครูปันยอมมอบตัวเพื่อให้กฎหมายช่วยมอบความยุติธรรมแต่ความเป็นจริงมันกลับโหดร้ายเพราะตำรวจเลือกที่จะไปบอกเจ้าของที่ดินแถมยังปล่อยให้ครูปันถูกลุมทำร้ายแม้เขาพยายามสู้สุดใจเพื่อปกป้องคนรักแต่สุดท้ายทั้งสองก็ถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมส่วนเปรุมานที่พยายามจะช่วยลูกศิษย์ก็ถูกเจ้าของที่ดินทำร้ายจนปางตายโชคดีที่เขายังรอดชีวิตมาได้จากความช่วยเหลือของชายผู้อุทิศตนให้กับการเปลี่ยนแปลงสังคมที่เท่าเทียมโดยหลังจากนั้นเปรุมานก็ได้เรียนรู้จากเคเคว่าการต่อสู้กับอำนาจเถื่อนต้องใช้การจัดตั้งองค์กรที่เข้มแข็งเปรุมานเลยเปลี่ยนจากครูผู้สอนหนังสือมาเป็นแกนนำกลุ่มการเมืองของเคเคโดยมีเป้าหมายหลักคือการต่อสู้กับนายทุนผู้มีอำนาจเพื่อปกป้องประชาชนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบซึ่งเปรุมานก็ทำงานด้วยอุดมการณ์ที่มุ่งมั่นจนเขาได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้นำเพื่อจัดตั้งสหภาพแรงงานแทนที่รังกาสามีที่หายตัวไปจากโรงงานเมื่อหลายวันก่อนโดยหลังจากนั้นเปรุมานก็แฝงตัวเข้าไปทำงานในโรงงานและได้พบกับมหารักษมีเธอเป็นลูกสาวเจ้าของโรงงานที่มีความแตกต่างจากคนอื่นๆในครอบครัวเพราะเธอเคารพความเท่าเทียมทางสังคมโดยไม่สนใจผลประโยชน์ของครอบครัวและตัวเอง หลังเข้าทำงานได้ไม่นานเปรุมานก็เริ่มโน้มน้าวคนงานให้เข้าร่วมโดยใช้หลักการพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ชี้ให้คนงานเห็นว่ากำไรของนายจ้างมันมาจากการขูดรีดแรงงานที่เกินควรการจัดตั้งสหภาพแรงงานจึงไม่ใช่การขูดรีดเอาเปรียบนายจ้างแต่มันคือการเรียกร้องความเป็นธรรมเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองตามที่ควรโดยถึงแม้การจัดตั้งสหภาพแรงงานอาจทำให้คนงานต้องเผชิญกับความเสี่ยงแต่เปรุมานก็ได้พูดปลุกขวัญกำลังใจว่าหากเราทุกคนรวมพลังกันเราจะชนะได้อย่างแน่นอน ตัดฉากมาที่เจ้าของโรงงานหลังรู้ว่ากำลังมีการจัดตั้งสหภาพเขาก็ได้สั่งให้ลูกชายไปขัดขวางด้วยการจัดฉากอุบัติเหตุเพื่อข่มขู่แต่ลูกสาวเจ้าของโรงงานอย่างมหาลักษมีก็ตัดสินใจเลือกความถูกต้องเหนือกว่าผลประโยชน์ของธุรกิจครอบครัวโดยเธอแจ้งตำรวจจับพี่ชายตัวเองว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีการหายตัวไปของรังกาสามีซึ่งการกระทำที่น่ายกย่องนี้ของเธอก็ทำให้เปรุมานประทับใจและชื่นชมในอุดมการณ์ที่แน่วแน่ส่วนทางด้านมหาลักษมีเธอเองก็ประทับใจในความกล้าหาญของเปรุมานและเมื่อเธอได้รู้จักเขามากขึ้นเธอก็รู้สึกไว้วางใจถึงขั้นเล่าเรื่องน่าเศร้าให้ฟังว่าในอดีตเธอมักถูกสามีทำร้ายและเธอก็สู้ตอบโต้ไม่ได้เพราะถูกดึงผมเธอเลยตัดสินใจตัดผมสั้นเพื่อกำจัดจุดอ่อนและเพื่อเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าไม่มีผู้ชายคนไหนที่มีอำนาจในร่างกายของเธอเหนือกว่าตัวเธอเอง หลังจากทั้งสองได้ทำความรู้จักกันจนสนิทสนมเปรุมานก็เผชิญความสับสนระหว่างหน้าที่กับหัวใจแต่จากนั้นเคเคก็บอกสอนว่านักปฏิวัติไม่ควรละทิ้งความเป็นมนุษย์เพราะการมีความรักไม่ใช่ภาระแต่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงนักสู้เข้ากับมวลชนซึ่งคำสอนนี้ของเคเคก็ทำให้เปรุมานตัดสินใจสารภาพรักมหารักษมีแล้วก็แต่งงานกับเธอในงานแต่งที่เรียบง่ายโดยมีคำสาบานรักแห่งความเท่าเทียมว่าจะครองคู่กันอย่างซื่อตรงตลอดไป ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน เมื่อเปรุมานเล่าถึงการแต่งงาน ตำรวจที่เริ่มอินกับเรื่องราวการต่อสู้ ก็ถามถึงเรื่องการจัดตั้งสหภาพแรงงาน ด้วยความอยากรู้ว่ามันสำเร็จหรือเปล่า จากนั้นเปรุมานจึงได้เล่าต่อ ว่าหลังศพของรังกาสามีถูกพบ บรรดาคนงานที่โกรธแค้นนายจ้าง ก็ตัดสินใจเข้าร่วมสหภาพแรงงาน ซึ่งมันก็นำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรง จนเป็นเหตุทำให้มีคนงานถูกผลักลงไปในเครื่องจักร ซึ่งผู้จัดการโรงงานก็ปฏิเสธที่จะหยุดเครื่องเพื่อช่วยเหลือ เพราะห่วงรายได้มากกว่าชีวิตคน เปรุมานในฐานะผู้นำสหภาพ เลยเข้ามาข่มขู่ว่าจะพังโรงงานนี้ให้เละ หากไม่หยุดเครื่องจักรภายใน 2 นาที ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้เหล่าคนงานได้เห็น ถึงความสำคัญและบทบาทของสหภาพแรงงาน นั่นเลยทำให้มีคนเข้าร่วมมากขึ้นเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นสหภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน หลังต้องเดินทางต่อด้วยเท้า ราคเวนซึ่งเป็นหัวหน้าทีม ก็เริ่มกังวลอย่างเห็นได้ชัด เพราะเขาไม่ค่อยเชี่ยวชาญการเดินป่า แถมยังไม่ค่อยรู้เส้นทางบริเวณชายแดน และไม่นานจากนั้นเขาก็ยิ่งกลัวมากขึ้น เมื่อสุนินวิทยุมาแจ้ง เรื่องที่จันทันเป็นหนอนบ่อนไส้ ซึ่งราคเวนก็กลัวว่าในทีมของเขาอาจมีคนของศัตรูแฝงอยู่ จากนั้นเขาเลยตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเอง แม้ตัวเขาจะไม่รู้เส้นทาง แถมยังไม่รู้เรื่องการเดินป่า ตัดฉากกลับไปในอดีต หลังตั้งสหภาพแรงงานได้แล้ว เคเคก็เดินหน้าสู่ภาคเกษตรกรรม โดยเริ่มจากการเปลี่ยนทัศนคติของชาวนา จากการยอมจำนนสู่การเรียกร้องสิทธิ์ และจากนั้นเขาก็ผลักดันข้อเรียกร้องต่างๆ เช่นการกำหนดเวลาทำงาน การใช้เครื่องวัดตวงมาตรฐานเพื่อจ่ายค่าจ้าง และสิทธิการพักให้นมระหว่างทำงาน แม้มันเป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นโดยพื้นฐาน แต่บรรดานายจ้างกลับไม่ยอมให้สิทธิ์เหล่านั้น โดยอ้างถึงเรื่องวรรณประเพณี เปรุมานกับเคเคจึงได้ให้ความรู้ และปลูกฝังความคิดเรื่องความเท่าเทียม เพื่อให้ชาวบ้านตระหนักถึงสิทธิ์ของตัวเอง และไม่ยอมก้มหัวให้กับระบบชนชั้นที่กดขี่ ซึ่งความสำเร็จนี้ก็ทำให้กลุ่มทุนและผู้มีอำนาจมารวมตัวกันเพื่อที่จะหาทางกำจัด ขณะเดียวกัน เปรุมานก็เติบโตทางความคิด จนเขามีแนวทางสู่เป้าหมาย ที่แตกต่างไปจากแนวทางของเคเค โดยเคเคคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทางความคิดควรเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ทางด้านเปรุมาน เขามีความคิดว่าหากสิ่งนั้นถูกต้องตามหลักการ ไม่ว่ามันจะขัดกับระบบ หรือผิดจากความเชื่อมากแค่ไหน เขาก็จะยืนหยัดทำมัน เช่นการที่เขานำขบวนแห่ศพคนวรรณะต่ำ โดยไม่สนใจคำสั่งห้ามของคนวรรณะสูง จนมันนำไปสู่ความรุนแรงและการนองเลือด ซึ่งเปรุมานก็รู้ดีว่ามันกระทบต่อพรรค เขาเลยตัดสินใจขอแยกตัวออกจากเคเค แล้วก็จัดตั้งกองทัพประชาชน เพื่อต่อสู้กับระบบด้วยวิธีการของตนเอง โดยมีเป้าหมายคือสู้เพื่อปกป้องผู้ที่ถูกกดขี่ และเปลี่ยนแปลงสังคมสู่ความเท่าเทียม แต่หลังแยกตัวออกมาไม่นาน โศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าก็เกิดขึ้น เมื่อเคเคถูกลักพาตัวไปทรมาน เพื่อข่มขู่ให้กลุ่มคนชนชั้นต่ำกลัว ซึ่งเมื่อเปรุมานรู้เรื่อง เขาก็นำคนออกมาตามหา จนไปพบศพของเคเคในโรงสี ซึ่งการตายจากไปของผู้นำก็สร้างความเจ็บปวดเสียใจให้ผู้คนมากมาย โดยเฉพาะเปรุมาน เพราะเขารู้สึกผิดที่แยกตัวออกมา หลังเสร็จสิ้นงานพิธีศพแห่งความโศกเศร้า เขาเลยตัดสินใจยกระดับการเคลื่อนไหว เพื่อทำลายโครงสร้างอำนาจเก่าให้สิ้นซาก โดยเริ่มจากการสังหารพวกนายจ้าง เพื่อถอนรากถอนโคนอำนาจชั่วที่กดขี่ประชาชน ซึ่งการตอบโต้ด้วยความรุนแรงและการนองเลือด ก็ทำให้กองทัพประชาชนถูกรัฐบาลประกาศ ให้เป็นกลุ่มองค์กรนอกกฎหมาย พวกเขาเลยต้องหลบหนีเข้าไปซ่อนตัวในป่า แล้วก็เคลื่อนไหวในเงามืดแห่งความเท่าเทียม โดยมีชาวบ้านคอยให้ความช่วยเหลือ ซึ่งชีวิตที่ต้องหลบซ่อนของเปรุมาน ก็ทำให้มหาลักษมีต้องปรับตัว และต้องเลี้ยงลูกคนเดียวตามลำพัง แม้มันจะเป็นชีวิตที่ยากลำบาก แต่มหาลักษมีก็เข้าใจ และภูมิใจในตัวสามีอย่างเปรุมาน ซึ่งเขาก็มักจะหาเวลาว่าง เพื่อกลับมาอยู่กับลูกเมียที่เขารัก แม้มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่พวกเขาก็มีความสุข และยังคงยืนหยัดในอุดมการณ์ตามเดิม ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน การนำทางของราคาเวนทำให้พวกเขาหลงทางอยู่นานหลายชั่วโมง ความเหนื่อยล้าและความสับสน เริ่มทำให้ความมั่นใจของราคาเวนถดถอย แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังต้องฝืนแสดงความเป็นผู้นำด้วยการเดินนำไปในเส้นทางที่ไม่รู้จัก จนเปรุมานต้องหยุดเขาเอาไว้ ก่อนที่เขาจะเดินตกหน้าผาลงไปตาย ซึ่งเหตุการณ์นี้นอกจากมันจะทำให้ราคาเวนหมดความน่าเชื่อถือ มันก็ยังทำให้ตำรวจลูกน้อง หันมาหวังพึ่งนักโทษอย่างเปรุมานที่ดูมีความเป็นผู้นำมากกว่า โดยในระหว่างหยุดพัก พวกเขาก็พากันพูดคุยกับเปรุมาน เพื่อเรียนรู้และแลกเปลี่ยนความคิดที่แฝงไปด้วยปรัชญาทางศีลธรรม ซึ่งเปรุมานก็เริ่มจากการถามคำถาม ว่ารถกำลังจะชนคน5คน แต่ถ้าหากหลบจะชนแค่คนเดียว พวกนายจะตัดสินใจยังไง ซึ่งหลายคนก็ตอบว่าจะหักหลบ เพื่อให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุด แต่จากนั้นเปรุมานก็ถามต่อ ว่าถ้าคนเดียวนั้นคือคนในครอบครัว ยังจะตัดสินใจเหมือนเดิมอยู่ไหม ซึ่งคำถามนี้ของเปรุมานก็ทำให้หลายคนพอจะเข้าใจ ว่าไม่ควรมีใครถูกกำหนดให้ต้องสูญเสียเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวม แม้ก่อนหน้านี้มีความพยายามที่จะปิดข่าวความรุนแรงในค่าย แต่นักข่าวที่เสี่ยงชีวิตเข้ามาเก็บภาพหลักฐาน ก็มีจรรยาบรรณเกินกว่าที่จะทนเก็บเงียบ เขาเลยตัดสินใจปล่อยภาพการทรมานชาวบ้าน พร้อมทั้งปล่อยข่าวการจับกุมเปรุมาน ทางด้านผู้มีอำนาจในรัฐบาล จึงวางแผนโยนความผิดทั้งหมดให้ราคาเวน เพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์และความเชื่อมั่น แต่ในขณะเดียวกันนั้น ราคาเวนที่ยังดึงดันนำทางเอง ก็พลาดท่าลื่นตกหน้าผา และหากไม่มีเปรุมานช่วยไว้ เขาก็คงจะตกลงไปตายอย่างน่าอนาถ ซึ่งเหตุการณ์เฉียดตายนี้ ก็ทำให้ราคาเวนตกใจกลัวจนฉี่แตก และทำให้เขากลายเป็นหัวหน้าที่ลูกน้องไม่เชื่อมั่น ซึ่งเปรุมานก็ได้ใช้โอกาสนี้ กดดันให้ราคาเวนยอมสารภาพความจริงบางอย่าง และกับการที่เขาจะช่วยนำทางออกจากป่า ราคาเวนที่ไม่มีทางเลือกอื่น เลยตัดสินใจสารภาพความจริง ว่าตำรวจที่ชื่อราคู ไม่ได้ถูกกองทัพประชาชนฆ่าตายแต่ถูกยิงเพราะเขาทำปืนลั่นใส่ซึ่งตัวเขาในตอนนั้นก็อับอายเกินกว่าจะให้คนอื่นรับรู้เขาเลยหาโอกาสยิงซ้ำเพื่อปิดปากโดยหลังได้รู้ความจริงนายตำรวจที่เป็นเพื่อนสนิทของราคูก็โกรธจนอยากจะฆ่าราคเวนแต่เปรุมานก็ได้เข้ามาห้ามพร้อมทั้งสอนว่าไม่ควรแก้แค้นด้วยการฆ่าซึ่งคำสอนนั้นมันก็ฟังดูย้อนแย้งเพราะเปรุมานก็ฆ่าเพื่อแก้แค้นมาโดยตลอดเมื่อตำรวจคนนั้นถามว่าทำไมเปรุมานก็ได้เล่าเรื่องในอดีตที่เป็นจุดเปลี่ยนทางความคิดของเขาว่าระหว่างจัดเตรียมวัตถุดิบทำระเบิดในวันที่ดูเหมือนจะเป็นวันธรรมดาความสูญเสียที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นซึ่งเหตุระเบิดและความสูญเสียครั้งใหญ่ก็ทำให้เปรุมานรู้สึกผิดจนเขาตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งผู้นำแต่หลังจากนั้นกองทัพประชาชนก็ถูกกวาดล้างอย่างหนักทีเอในฐานะผู้นำคนใหม่เลยตัดสินใจวางระเบิดรางรถไฟเพื่อเป็นการข่มขู่รัฐบาลในเชิงสัญลักษณ์โดยหลังจากวางระเบิดเสร็จเรียบร้อยพวกเขาก็แจ้งเตือนตำรวจรถไฟล่วงหน้าเพื่อให้หยุดการเดินรถและเก็บกู้ระเบิดแต่บรรดาเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงกลับไม่สนใจความปลอดภัยของประชาชนทางด้านทีเอเลยต้องสั่งให้กู้ระเบิดเพื่อไม่ให้มีผู้บริสุทธิ์ต้องตายแต่ก็โชคร้ายที่การเก็บกู้เกิดความผิดพลาดนั่นเลยทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่อีกทั้งยังทำให้รัฐบาลสามารถฉวยโอกาสนี้บิดเบือนข่าวและใช้เป็นข้ออ้างในการยกระดับการกวาดล้าง ตัดฉากกลับมาในปัจจุบันหลังกุมารเลสันได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขาก็รู้ถึงจุดประสงค์และตัวตนที่แท้จริงของกองทัพประชาชนนั่นเลยทำให้เขารู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุทำให้เปรุมานต้องถูกจับเขาเลยกล่าวคำขอโทษจากใจจริงซึ่งเปรุมานก็ไม่ได้ถือโทษอะไรเพราะเขารู้ดีว่าพวกผู้มีอำนาจพยายามปิดบังความจริงเหล่านี้ไม่ให้ตำรวจชั้นผู้น้อยรับรู้เพื่อที่จะได้หลอกใช้งานได้ง่ายๆโดยในขณะเดียวกันนั้นทีเอก็กำลังนำคนบุกมาช่วยเปรุมานซึ่งเขาก็ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียเขาเลยปิดล้อมและยิงขู่ให้ตำรวจยอมแพ้แต่ราคาเวนกลับถือโอกาสนี้แอบยิงลูกน้องตัวเองเพื่อที่จะปกปิดความผิดที่น่าอับอายและไม่นานหลังจากนั้นตำรวจคนหนึ่งก็จับเปรุมานเป็นตัวประกันทำให้กองทัพประชาชนจำต้องวางอาวุธแต่เมื่อเปรุมานเห็นพรรคพวกตกอยู่ในอันตรายเขาก็เสี่ยงชีวิตเข้าสู้จนสามารถพลิกสถานการณ์ได้สำเร็จซึ่งเปรุมานก็เลือกที่จะปล่อยตัวทุกคนกลับไปเพราะเขาต้องการแสดงถึงการต่อสู้อย่างสันติแต่ราคาเวนที่ดักดานเกินกว่าจะเข้าใจก็ได้แย่งปืนจากลูกน้องมายิงจนทำให้เปรุมานได้รับบาดเจ็บที่ขาและทำให้การหลบหนียากลำบากมากขึ้นซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเบื้องบนก็ได้แต่งตั้งผู้บัญชาการชุดอีคนใหม่แล้วก็มอบภารกิจให้ไล่ล่าจับตัวเปรุมานกลับมาโดยเร็ว ตัดฉากกลับมาที่เปรุมานอาการบาดเจ็บทำให้เขาเดินทางช้า และทำให้ทางตำรวจไล่ล่าตามมาทัน ทางด้านกองทัพประชาชนเลยต้องเปิดฉากยิงสู้ โดยใช้หมอกและจุดยุทธศาสตร์สร้างความได้เปรียบ แต่ทางตำรวจก็มีกำลังคน และมีกระสุนปืนที่เยอะกว่ามาก ทำให้การยิงปะทะกลายเป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ และเกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่าย แต่ความสูญเสียที่น่าเศร้าที่สุดก็คงจะเป็นการฆ่าพวกเดียวกันเอง โดยราคาเวนได้ใช้ช่วงชุลมุน แอบสังหารลูกทีมทีละคนสองคน เพื่อที่จะปกปิดความผิดของตัวเอง แต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่สำเร็จ เพราะเขาถูกกุมารเลสันจับได้ซะก่อน ขณะเดียวกัน เมื่อเปโรมานเห็นว่าสู้ตำรวจไม่ไหว เขาก็ตัดสินใจยอมมอบตัว เพื่อเปิดทางให้พรรคพวกหนีไปตั้งหลัก โดยหลังจากนั้น เปรุมานก็เดินออกจากที่ซ่อน พร้อมยกมือยอมจำนนอย่างสันติ แต่อมุทันที่ได้รับคำสั่งให้ตัดตอน ก็ลงมือวิสามัญฆาตกรรมเปรุมานทันที โดยที่ไม่สนหลักการความถูกต้องใดๆ ตัดฉากไปในอดีต เปรุมานเคยสั่งเสียกับมหาลักษมีเอาไว้ ว่าหากเขาตาย ห้ามครอบครัวมารับศพไปประกอบพิธี เพราะเขาอยากให้ความตายของเขา เป็นสัญลักษณ์สาธารณะของการต่อสู้ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของครอบครัว ตัดฉากกลับมาในปัจจุบัน หลังการสังหารเปรุมาน อามุทันก็สั่งทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุ แล้วก็คุยโวถึงความดีความชอบที่จะได้รับ แต่ก็มีตำรวจคนหนึ่งที่รู้สึกไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้น และรู้สึกผิดหวังในอาชีพตำรวจ เขาเลยต่อว่าการกระทำที่น่าอับอายของอามุทัน จนเขาถูกไล่ลงไปจากรถ ส่วนทางด้านกุมาเลสัน แม้เขาไม่ได้พูดอะไร แต่น้ำตาของเขามันก็แสดงชัดเจน ว่าเขาไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น จากนั้นเขาเลยตัดสินใจขับรถไปจอดริมหน้าผา แล้วก็เดินจากไปโดยไม่คิดกลับไปช่วย เพราะเขาตัดสินใจแล้วว่านับจากนี้ เขาจะไม่รับใช้ระบบที่เน่าเฟะอีกต่อไป คนที่น่ากลัวที่สุดคือคนชั่วที่อ้างกฎหมาย จนคิดว่าตัวเองกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ในหนังเรื่องนี้ พระเอกในวัยเด็กชอบหนังเรื่องอะไร 1. หอแต๋วแตกภาคหนึ่ง 2. Enter the Dragon 3. 100 Man คูไหม ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า ทุกวันศุกร์เสาร์6โมงตรง สวัสดีค่ะ